คุณลองจำลองฉากแรกหน่อย
ฉากแรกเอาความจริงไหมมันพูดคำเดียว
อะไร
แอตตัน
อ๋อเดินวิ่งเข้ามาเราต้องพูดว่าแอสตัน
แอตตัน
แล้วยังไง
แล้วพอวิ่งเข้ามาตั้งใจเกินไป ติดอ่าง
สมมติ5 4 3 2
เฮ้ย
cut นิกกี้คายลูกอมก่อนลูก
มันตั้งใจเกินไปไง
พี่แก้วด่าไหม
ด่าไม่ด่าไม่รู้แต่เรื่องต่อไปอ่ะเขาให้กูเล่นตัวประกอบแล้ว
แล้วก็ที่บอกเนี้ยไม่ได้พูดเล่นด้วยนะ
พูดจริงพูดจริง
โอเค
ชีวิตอาภัพ
แล้วพี่เมาส์ล่ะพี่เมาส์กี่ take ถ้าพี่เมาส์เล่นคนเดียวโอเคไหม
คนเดียวก็โอเคอ่ะแต่ว่าถ้าเข้าฉากกับคุณนิกกี้ก็พังเหมือนกันอ่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครเข้าฉากกับนิกกี้ก็พังหมด
น่ากลัวนะ ครับผมโอเคเคลียร์กันไปฉายานี้ได้รู้แล้วนะครับฉายาต่อไปจะเป็นอะไรมาเลยครับ พระเอกไร้กระดูก
โอ้โห
โอ้โหคนหรือไก่ทอดอ่ะยังไง
มีคนเดียวครับผม
หนูว่าไก่เนี่ยไก่ยังจะมีกระดูกเยอะกว่า
ทำไมฮะอันนี้คือใคร
จิรกิจเลยค่ะพระเอกไร้กระดูก
พี่เมฆ
แฟนพี่ไม้แฟนพี่ไม้ไม่ใช่ โอ้นี่ชม
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยบ้านถาวรวงศ์ก็ชมกันแรงนะ
ชมกันแรงแรงมาก
ชมแรงมาก
อยากได้อยากได้
อ๋ออยากได้อยากได้ โอเคงั้นไมค์แฟนเมฆช่วยเล่าหน่อยครับ
ครับ
จบงานนี้ไปไม่ให้เพื่อนผมเกิดเลย จริงๆครับ
อะยังไง
คือเวลาแม่เขาเข้าซีนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ติดอ่าง
ติดต่อแล้ว
คือเวลาเข้าซีนหรืออะไรเงี้ยคือเป็นคนชอบนอนเหมือนแบบนอนเท่าไหร่ก็ไม่เคยพออะไรอย่างเงี้ยว่าพอมาถึงกองปุ๊บสิ่งแรกที่ทำอ่ะก็คือจะนอนก่อนแล้วเวลาแบบปลุกอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเดินสะง้อสะแงะเหมือนคนแบบไร้กระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีเดินมาหยุดปุ๊บแขนไม่หยุด
โมกไม่เอาเรื่องของครอบครัวเขา
แขนยังคงแขวน
ได้
เรานี่ชงให้พี่ตลอดเลยอ่ะ
คือแบบว่าที่พีคสุดคือตอนช่างแต่งหน้ามาซับหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลับไปเลยอ่ะ
หลับระหว่าง
ยืนหลับไปเลยหลับระหว่างซับหน้าคือหลับได้ทุกที่
มันไม่เห็นภาพมาสิครับ WJ m
เออ
ทำให้ดูหน่อย
ไม่เราเป็นช่างแต่งหน้าแล้วพี่เมฆมาซับสิ
ลองเป็นช่างแต่งหน้าต้องยืน
สมมติ
ยืน
มันต้องมีพื้นที่ในการเดินหน่อยอ่ะน้องไม้มาฝั่งนี้
น้องไม้นี่กระโปรงหรือสุ่มไก่นะ คือมันใหญ่มากเลย
นี่เดินผ่านเร็วๆอาจจะหายไปได้นะ
คือตอนแรกอะตอน
ไม่
ถ้าเลโอหายอ่ะผมต้องเข้าไปตามหาเพื่อนผมว่ามันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน
เป็นห่วง
เอ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไงเนี่ย
คือมันเหมือนเป็นซีนที่ซีนเปิดปี๊บนางเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซีนเปิดปี๊บนางเอกแล้วมันต้องหลาย take มากแล้วคือเซโร่เขาต้องมองหน้านางเอกแบบตกตะลึงอะไรเงี้ยแต่ว่าตาก็ไม่สู้ตาก็เหมือนคนจะง่วงนอนตลอดเวลาแล้วพอแบบเหงื่อออกช่างแต่งหน้าเขาก็ต้องมาซับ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 แล้วเมฆก็จะหลับหลับหลับ อะไรประมาณนี้ค่ะ
ไร้กระดูกไร้กระดูกอ่ะขอเสียงปรบมือนะครับ แล้วกันวิกเตอร์ครับยังไงเขาไร้กระดูกใส่คุณบ้างไหมเขามีไปซบคุณบ้างไหม
โอ้ยมีครับผม
ครับผม
บอกจริงนะฮะ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงครับผม ผู้ชายก็โดนครับผม
ผู้ชายเขาก็โอเค
ครับ
เดี๋ยว
ผู้ชาย
แบบนี้ผมเสียหมด
โดนเขาไร้กระดูกใส่ครับ
ครับโดนไล่กระดูกใส่ไม่เท่าไหร่โดนเล่นหัวนมบ่อยมากเลยนะ
โอ้โห
เฮ้ยเด็กเลยเรื่อง
ชอบจูนเหรอชอบจูนเหรอ
นักแสดงเรื่องนี้โหดร้ายมากครับผม
เหรอฮะ
แม่เขาจะมีแบบว่าเดินเดินมานะฮะ แล้วบอกพี่วิกเตอร์ครับ นมพี่วิกเตอร์ใหญ่จังเลย แล้วก็เดินมาลูบมาคลำจับนมผมใหญ่เลยครับ
เหรอ
ครับผม
อ่ะก็ยังดีเขาจับของคุณดีเขาไม่จับของไม้ อันนี้เขาแย่แล้วถ้าอย่างนั้นใช่ไหมเออ
ไม่ไหวเลยนะแย่เลย
อันนี้ถือว่ายังรู้กาลเทศะ
ครับผม
ดีมาก
เนี่ยรู้กันแล้วเทศะ
ครับ
มึงอะไม่รู้เลยกันเทศะ
ไม่รู้เลย
อะไรหายเข้าไปในสูตรเนี่ย
ถามน้องบุ๊กหน่อย
อะไร
สองคนเขาร่วมงานกันเขาเป็นไงบ้าง
อุ้ยน่ารักเขาน่ารักเขารักกันมาก
ใช่เหรอ
ใช่เขาแบบ
โอ้นี่ชมตลอดนี่ออกตัวแรงตลอดเลย
เขาเป็นคนที่น่ารักมากก็เดี๋ยวแบบพี่ไมค์ก็จะมาใช้นามสกุลถาวรวงศ์
ครับ
ถามพี่หรือยัง
โอ้สายชงสายชงสายชงนะครับอ่ะต่อไปต่อไปต่อไปดีกว่านะครับอ่ะฉายาต่อไปเหรอฮะ
คือ
เอาติดอ่างเอาติดอ่าง
บอกเข้าไปว่าเมื่อเช้านี้กินไปกี่กล่องแล้ว
สตาร์ตตอนมาไปแล้วสองกล่อง
สองกล่องค่ะก่อน
ขึ้นอีก
เครื่องหนึ่งกล่อง คือหนูไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือหนูเป็นคนชอบกินอ่ะ
เดี๋ยวเฮียพูดให้
สายกินอ่ะเฮียพูดหน่อยเฮียพูดหน่อย
ตอนอยู่ในห้องแต่งตัว
ครับ
ตุ๊กยังไม่อยากกินเลยชุดนี้ใส่แล้วแบบเอวมันต้องบางอ่ะ
เออ
เดี๋ยวพอตุ๊กเปลี่ยนชุดแล้วตุ๊กค่อยกินได้ไหมอ่ะ
เออ
เราก็ถือ Krispy Kreme ของเอสเธอร์มา
ครับ
พี่พุทธพี่พุทธขอสักครึ่งหนึ่งได้ไหม ฮะกินตลอดเวลา
กินตลอดเวลาคนนี้ไม่เคยพอทำไมต้องกินเยอะขนาดนี้ครับน้องมุก
เดี๋ยวมันไม่มีแรงค่ะ
โอ้โห อ๋อมันเป็นเรื่องของแรง
ใช่เวลาเราทำงานเราต้องกินค่ะ
ตุ๊กชอบกินอะไรมากที่สุดนะฮะ
ชอบกิน ทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่าง
ที่ชอบคือข้าวที่มีไข่ดาวค่ะ
อ๋อ
ไข่ดาว
ไข่ดาวเป็นสองฟองใช่
ใช่
คือตั้งแต่คบกันมาไม่เคยเห็นมุกกินข้าวจานเดียวเลย
จริงเหรอ
โอ้โห คราวหลังแฟนคลับรบกวนนะฮะ
แกก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ไม่ต้องพูดอะ
แฟนคลับแล้วแฟนคลับ spoil โดยการเอามาให้เพิ่มไหม
ครับ
โหเพิ่มขึ้นทุกวันเลยค่ะ
นี่
นะครับผมไม่ได้สายกินสายกินนะครับ
สายกินสายกิน
เอาละเหลืออีกหนึ่งฉายา ฉายาสุดท้ายจะเป็นฉายาอะไรขึ้นมาเลยครับ พี่เสือเธอสภา อันนี้
ยังไง
คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยังไงครับเฮีย
ยังไงคะ
เราก็แค่ดูแลทุกคนในกองให้ดีแค่นั้นเอง แต่คือดูแลหมดนะ ผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างนิกกี้อย่างเงี้ย
เออ
ถ้าเกิดว่าผมมันแบบอย่างเงี้ยเราก็ดูแลให้
อ่อยพี่นิกกี้
เห็นบอกว่าพี่เสือเนี่ยอ่อยหมด คือไม่ได้อ่อยนางเอกเดียวทีมงาน
อ่อยหมด
ช่างแต่งหน้าอะไรก็อ่อยหมด
อ่อยหมด
เหรอฮะยังไงครับเฮียช่วยเคลียร์เรื่องนี้หน่อย
เราก็ดูแลไม่ได้เป็นการอ่อยอะไรเงี้ยครับ ก็ใครเผื่อใครเครียดๆเราก็เข้าไป entertain อะไรอย่างเงี้ยฮะใครแบบหน้าตาง่วงๆเราก็ไปสบตาเขาให้เขาแบบตื่น
ไอ้ยา
อ่อยแหละอ่อย
เขาแบบดูแลทุกคนพี่พุทธครับเหมือนผมเอสเธอร์มันหลุดมาเส้นนึงพี่ตรงเนี้ย
ๆช่างผมฮะลบ
เฮ้ยเราดิ
อ๋อทุกคนไง
ไหนขอพี่เสือดูหน่อยฮะ
โอ้
ครับผมก็ปกติดีนะฮะ ครับผม
เออคือมันจะต้อง take care กันหน่อย
take care กันหน่อย
take care อันนี้คือถามจริงว่าเวลาที่ take care หรือว่าอ่อยเนี่ยแอบมีคิดจริงไหมครับ
อะไรนะ
แอบมีคิดจริงไหมฮะ
เฮ้ยไม่มี
ไม่มีจริงหรือเปล่า
อะไรนะ
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
น้องอลิสครับผมมันเดี๋ยวมันไม่สวย
ไอ้เขาห่วงตัวนะเดี๋ยวโดนตีนะ
ไม่เห็นหวงเลยพอมัน
ทำไมอะไรวะถ้าพี่เสือ
อะไรพี่เป็นเอสเตอร์กับกูยูนี่ผมไม่ได้เลย
แกสองมาตรฐานมาก
พอพี่จับนิดจับหน่อยแล้วทุบยัง
ๆนี่ยังไม่ได้จับมือเลยนะ
พอกับพี่พุทธแล้วยิ้มปากถึงหู
อ่ะโอเคไม่มันก็ต้องดูกันด้วย
สองมาตรฐานนะ
มันก็ต้องดูนิกกี้
ไม่มีฉายาพี่เมาเลยอ่ะพี่
พี่เมาส์
ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่เมาส์เขาเป็นคนดีไง
ไม่ไง
เขาไม่มีอะไร
อาจจะดีเกินไป
พี่เมาส์อยู่ใน take ยักษ์ไปแล้วคือ take เพราะว่านิกกี้ไง
ซวยไปด้วยเลย
นะครับ อ่ะเคลียร์ไปแล้วเรื่องของฉายา ทีนี้วันนี้นะครับไหนๆทุกคนมาอยู่ตรงนี้นะครับ จะมาธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้ เราเลยคิดอะไรสนุกสนุกมาหน่อยนะครับ ช่วงนี้คือช่วงยั่ว
ต้องยั่วแต่งชุดเป็น sexy maid ยั่วให้เขาตกหลุมรักเราอะไรอย่างเงี้ย
สบายเท้าครับผม
อ่ะลองดูอ่ะมาเชิญตรงนี้ครับเชิญตรงนี้อ่ะคือในเรื่องนี้เราเฮียครับเฮียครับผมนะอันนั้นผมนะ
โทษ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 
เตะมัน
คือ
โดนหน้าน้องอยู่แล้ว
พี่เสือมันต้องใช้พื้นที่นิดนึงไง
อ๋อ
ซีนมันยังไงซีนมันยังไง
ซีอ่ะต้องคิดบทหน่อยตอนนั้นมันเป็นยังไงที่เราต้องอ่อยเรจิใช่ไหม
ใช่ก็คือ แต่ว่า
อ่อยใครอ่อยใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่อยใครอ่อยใคร
ออยซียู
อ๋อซียูโอเค
คิดซะว่าเราเป็น CU
ไม่ร้อนค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ร้อนนิกกี้ครับ
มีบท
ร้อน
บทตอนนั้น
ร้อน
อะไรฮะ
ไม่ก็เขาว่าเขาสวยแล้วเขาก็แบบมั่นใจใช่ปะแล้วเขาก็แบบเขาชอบผู้ช ชายแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
เออ
แล้วเขาก็แบบว่าตอนแรกก็บอกว่าชอบคนตรงหน้าตา แต่ว่าตอนเนี้ยเขาชอบคนตรงหน้า
โอ้ ยังไงครับ
ครับ
พี่เสือ
อันนี้ถ้าไฟดับตะปบเลยนะฮะ
อ้าว
เนี่ยทีมไฟก็ไม่ตามคิวอ่ะเพราะผมว่าคนถูกใจอยู่ตรงนั้นให้ดับไฟเสือได้ตะปบไง
ใช่
แล้วยังไง
ไหนลองดับไฟสิฮะ
แล้วในเรื่องเนี่ยเขาต้องมีตัวตอบอะไรไหมหรือว่า
ไม่เขาก็บอกว่าเป็นบ้าอะไร
เดี๋ยวลองเป็นบ้าอะไรนะ
ฮะ
เขามีท่าไงเขามีท่า
อ๋อ แล้วโต้ตอบว่าเป็นบ้าอะไร
ตอนนี้ก็อะไรนะ ประโยคท้ายประโยคท้าย
ตอนนี้เขาชอบคนตรงหน้าแล้ว
เป็นบ้าอะไร เฮ้ย
นะครับเป็นไงพี่เสือโอเคนะ
โอเค
ครับผม
ครับผม
หน้าพี่ๆดูแบบคิดจริงกันมากเลยอะ
อะไรนะ
คิดจริงมากคือแบบ
ไม่เบอร์3นะฮะ
ช่วยเฟด
ถ้าไม่ปิดไมค์มุกผมจะเชิญลง
โอเค
ให้เขาอยู่ก่อน ขอเสียงปรบมือ นะครับ พี่เสือถอดรองเท้าด้วยนะครับ
ครับ
ต่อไป
ถอดทำไมพี่ ถอดทำไม
มันร้อนมันร้อน
ต่อไปนะครับเป็นซีนะครับแอสตันนะครับเท้ากำแพงกับมามิอีกแล้ว
เฮ้ย
ให้เมาส์อธิบายก่อนฉากนั้นเนี่ยเป็นยังไง
โอ้ฉากนี้มันเป็นฉากที่ แอสตันเขาจะค่อนข้างหึงครับเพราะว่า ชื่ออะไรนะ อลิสเนี่ยเขาจะไปยุ่งกับฟูยุมากไปแล้วเราก็เลยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยชอบเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็เลยต้องมาเท้าแม่ขอเชิญตรงนี้เชิญตรงนี้
เราจะมีท่าของเราอยู่
มามีอีกรอบหนึ่งนะครับ
มามีฮะ
นะครับ
กับฉันน่ะเธอคิดยังไงใช่ปะ
ชอบมากค่ะพระเอกในดวงใจ
พร้อมเลยพร้อมเลย
ฮะ เมาโก้โก้เมาโก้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 เราเจตนารมณ์ตรงนี้ไปทำไม่ได้ทำไม่ได้
อันนี้นางเอกเขาต้องงงหรืออะไรกันไหมหรือว่าอยู่ดีเดินเข้ามาเลย เอสเตอร์เข้าก่อนเอสเตอร์เข้าก่อน1 2 3 action
นั่นเลยเหรอ
รอแล้วเร็ว
กับฉันน่ะ เธอคิดยังไงอ่ะ จะกระจี้ตัวเองว่ะ
เป็นยังไงดีไหม
ดีดี
เยี่ยมเลยเหรอ เปลี่ยนนางเอกนะ
โอเค
นะครับผมขอเสียงปรบมือ นะครับผม
จะมีแบบว่านั่งบนเก้าอี้ แล้วเขาก็จะแบบว่า โอ้ย ช่วยหน่อยดิทำไงก็ได้ให้แม่รู้ว่าเราอะเหมือนแฟนกันน่ะ นะนะนะ
อะไร พูดอะไร พูดอะไร
นิดนึงไม่คือเลยเราก็ต้องหาแบบว่าคำนำหน้าเรียกตัวเรากันไง
เรียกตัวเราเหรอ
ที่รักไหมที่รัก
ที่รักไม่อะฉันว่า ฉันเรียกเธอว่า แบบ
ไปดูมาจริงๆนะเนี่ย
แต่ฉันเป็นคนใต้เธอต้องเรียกฉันว่า พี่เบา
อ้าว
ไม่รู้ทำเปลือใจมันยับแล้วเข้าแท้ก็ไม่กล้า
อ้าว ขอเสียงปรบมือ
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
พี่ไอเลโอมันตัดความสุขผมอีกแล้วพี่พุทธพี่พุทธไอเลโอมันตัดความสุขผมอีกแล้วอะ
มันอิจฉาไงไอเนี่ย
เพื่อนแบบนี้คบไม่ได้ขอให้เลิกคบตั้งนานแล้ว
เนี่ยทำไมถึงได้คิดจริงกันหมดเลยดูพี่ชายหนูไม่เคยคิดจริงเลยใช่ไหมพี่ไมค์ เขาไม่
พี่พุทธช่วยบอกเขาปิดไมค์เบอร์3
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรนะ
ทำไมต้องทำอย่างนั้นน่ะ
อ่ะมุกเดี๋ยวมุกร้องอีกเพลงแล้วมุกลงเลย
เงียบๆก็ได้
แล้วตัดโชว์มุกออกนะฮะ
อ่ะต่อนะครับต่อ
ขอเซโร่บ้างขอเซโร่บ้าง
เซโร่เซโร่ request แล้ว
ก่อน ซีนนี้เขาบอกว่าให้พี่เสือนะครับอ่อย แต่ว่าไม่ใช่อ่อยจูเนียร์ให้พี่เสืออ่อยแมวน้ำ
อ้าว
พี่เมฆอย่ายอมนะ
อะไรอีกอะไรอีกพูดอะไรอีก
บอกหมายถึง
ไป
มุกพูดอะไรให้มันเป็นช่วงเวลาของเฮียบ้าง
ให้น้องจูมาเป็น acting coach
น้องจูมาน้องจูมา
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เอาซีนที่แบบว่าตอนนั้นรู้สึกว่าต้องแบบอาบน้ำเสร็จ แล้วแบบแต่งชุดแบบ
ครับผม
โอ้ยพี่เมฆอย่ายอมนะ
ต้องถอดเสื้อ
อย่ายอม
อะไรวะ
อันนี้ต้องทำยังไง
ไม่ชงได้ไหม
ให้เซโร่ไหม
อ๋อไม่เป็นไร
train เซโร่ไหม
อ๋อ train เซโร่เหรอคะไม่พี่ก็ได้
อันนี้ต้องทำ
ยังไงซีนนี้ยังไงนะซีนนี้ยังไง
ซีนนี้ที่พี่เสืออาบน้ำออกมาใช่ไหมคะพี่เสือถอดเสื้อด้วย
ถอดเสื้อ
ถอดไหมคะ